สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ 2 ธันวาคม 2563 นะครับผม วันนี้ก็จะไปติดตามสถานการณ์โควิด-19 ทั้งในสิงคโปร์เมืองไทยแล้วก็มาเลเซียกันเช่นเคยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปอัปเดตสถานการณ์โควิด-19 ผมให้ดูบรรยากาศเก่าๆของปีที่แล้วที่ผมยังอยู่ในออฟฟิศนะครับ ยังเข้าออฟฟิศเข้าออกออฟฟิศได้ทำงานอยู่ในออฟฟิศได้นะครับ ไม่เหมือนปีนี้เพราะพิษโควิด-19 ผมยังเข้าออฟฟิศไม่ได้ตั้งแต่ออกมาจาก วันที่ 5 6 เมษายนนะครับ จนถึงตอนนี้จะสิ้นปีแล้วก็ยังเข้าออฟฟิศไม่ได้นะครับ เพราะผมพักในหอพักคนงานครับ เข้าไปร่วมกับโซนในออฟฟิศไม่ได้นะครับ ที่เขาพักกันอยู่ในHDB Flat หรือว่าพักตามคอนโดตามบ้านนะครับ ผมพักในหอพักคนงานจะเข้าไป ปนกับคนที่พักอยู่ ในบ้านหรือว่าในคอนโดใน HDB Flat อย่างนี้ครับ ไปไม่ได้นะครับ ผมก็อยู่แต่ข้างนอกครับทำงานข้างนอกชั่วคราวแล้วก็เอาเครื่องของตัวเองออกมาทำข้างนอกครับ โต๊ะทำงานตัวเองก็ยังเข้าไปไม่ได้ แต่ปีที่แล้วโอเคนะครับ ปีที่แล้วก็มีอะไรกลางวันก็ทำกับข้าวกันครับ บางวันก็อยาก ทานเมนูอะไรก็ช่วยกันทำครับ ซื้อกันมาแล้วก็ทำกันกินอยู่ในออฟฟิศ แต่ทุกวันนี้ก็มันก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับทำเหมือนเดิมไม่ได้นะครับกฎกติกามีนะครับ ผม ผิดกฎก็ทำไม่ได้ ปีที่แล้วก็มี เพื่อนๆในออฟฟิศที่ทำงานด้วยกันว่าเรียกร้องมาว่าอยาก จะให้ผมทำต้มยำกุ้งให้กินก็เลยจัดครับได้ดูก่อนนะครับ ดูบรรยากาศ ว่าเป็นยังไง แล้วก็เรามาอัปเดตสถานการณ์โควิด-19 กันต่อครับผม
Some can help your body.
You see,
Yeah.
today you gonna cook what?
ต้มยำกุ้ง
Tom yum gung?
Yeah.
Gung gung?
I never cook before for other people eh.
After makan also gong gong.
My first time they cook for other people to eat. Whether can eat or not, I don't know lah. Try ah.
Why cannot eat? Walao eh.
<laughs>
Nice not nice today we must eat.
Yeah, I cook for me. I can eat, but for other people, I don't know.
Don't worry, Michelle is the taste. Michelle say fast fast.
Real man doing the cooking today. That one another one? Huh? Mr. Chong, do what?
Huh? Same lah.
Same.
Tom yum ada seafood mah. Apa ni ambil kau ini?
Prawning. <laughs>
Alamak, video.
ก็ประมาณนั้นครับ เป็นยังไงบ้างก็ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับ เราจะเข้าสู่สถานการณ์โควิด-19 กัน แต่ว่าผมอยากฝากถึงพี่น้องแรงงานไทย ที่อยู่ในสิงคโปร์นะครับผม สำหรับแอปพลิเคชัน FWMOM Care นะครับ เราก็ต้องใช้อยู่นะครับ ถึงแม้วันอาทิตย์ก็ต้องใช้นะครับ วันอาทิตย์ถึงแม้เราไม่ได้ออกไปไหน แต่เราก็ต้องสแกนห้องตัวเองนะครับ QR code ในห้องสแกนแสดง แจ้งส่งให้เขาว่าเรายังอยู่ในห้อง ต้องอัปเดตให้เขาครับ เพราะว่า <laughs> เมื่อวานนี้ผมโดนเตือนครับผม มีอีเมลส่งมาทางบริษัท มีคนงานในห้องผมทั้งหมด10คนนะครับ มีคนหนึ่งมันเขาสแกนนะครับ สแกนก็ไม่โดนไม่มีรายชื่อเห็น9คนมีรายชื่อแจ้งออกมาว่าไม่ส่งรายงานว่างั้นครับ พอรายงานอุณหภูมิร่างกายเรา2วันวันละ2ครั้งโทษทีครับวันละ2ครั้งเช้ากับตอนบ่ายก็ยังส่งเหมือนเดิมปกตินะครับ ครับผม แล้วก็ ถ้าพี่น้องแรงงานไทยคนไทยคนไหนที่ต้องการอยากเปลี่ยนบริษัทนะครับ อยากจะเปลี่ยนบริษัทมีอยู่ 4-5 ตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ถ้าคอมเมนต์ตรงใต้ คลิปผมได้นะครับ คอมเมนต์ในคลิปผมลงไว้ได้เลยนะครับ แต่ไม่ใช่ผมรับนะครับ แต่ว่ามีน้องผม เพื่อนนั่นแหละครับ เป็นเพื่อนรุ่นน้องอยู่บ้านเดียวกัน แล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่ในบ้านเดียวกันทำอยู่ด้วยกันตอนนี้ก็มีเยอะ10กว่าคนรายได้ดีครับค่าแรงสูง แต่เป็นงานรับจ้าง คนงานทั่วไปนะครับ เป็นงานก่อสร้าง ถ้าใครที่ต้องการคิดว่าอยากจะเปลี่ยนบริษัทอะไรอย่างนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วผมจะ ให้ติดต่อให้เบอร์โทรเบอร์อะไรให้ติดต่อได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามมันเองนะครับ ผมรายละเอียด ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรแต่บอกน้องบอกผมมาว่าผมมาบริษัทผมรับแล้วก็เอาคนเข้ามาบ่อยครับญาติพี่น้อง ทางบ้านเขาก็เอาเข้ามาหมดแล้วนะครับ แต่ว่าส่วนมากตอนนี้เขารับคนที่อยู่ในสิงคโปร์นะครับ ไม่ใช่คนที่อยู่บ้านนะครับเฉพาะคนที่อยู่ในสิงคโปร์คนงานไทยที่อยู่ในสิงคโปร์ที่ต้องการเปลี่ยนบริษัทครับผม อยากจะรู้ว่ารายละเอียดรายได้ค่าแรงเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์ไว้ได้ครับสอบถามถ้าว่าอยู่ที่เก่าไม่พอใจว่าค่าแรงต่ำอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมว่ามาตรฐานสูงครับ บริษัทนี้มาตรฐานเฉพาะเรื่องค่าแรงนะครับ เฉพาะเรื่องค่าแรงนะครับ ค่าแรงมาตรฐานสูงนะครับ ว่าอันดับต้นๆของในสิงคโปร์เลยนะครับค่าแรงคนงานค่าแรงขั้นต่ำนะครับ การงานทั่วไป ครับ โอเคนะครับ เรามาเข้าสู่สถานการณ์โควิด-19 กันเลยนะครับผม เราเริ่มกันที่สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์ย้อนไปดูเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อัปเดตสถานการณ์นะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้อัปเดตนะครับสำหรับประจำวันที่1ธันวาคมนะครับ สำหรับประจำวันที่1ธันวาคม2563นะครับ มีเคส community 1นะครับหรือว่าเคสในชุมชนนะครับ เคสในชุมชน1นะครับผมและเคสในหอพัก1นะครับผมแล้วก็เคสนำเข้า8ครับ สำหรับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานมีเคสในชุมชน1เคสในหอพักคนงาน1แล้วก็เคสในหอเคสนำเข้า8ครับรวมทั้งหมดก็เป็น10นะครับแล้วก็ที่ได้ออกจากโรงพยาบาล9รายครับ รวมยอดที่ออกจากโรงพยาบาลทั้งหมดก็อยู่ที่ 58,139 รายครับผม และยังอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้29นะครับผม29 รายยังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับผม ในจำนวนนี้ก็ไม่มีในห้อง ICU นะครับสำหรับยอดผู้เสียชีวิตก็29รายนะครับในสิงคโปร์ครับผม ครับ เอามาต่อกันที่วันนี้นะครับ วันนี้ก็มีรายงานบอกว่า00นะครับ002นะครับ002ก็หมายความว่า0ใน เคสในชุมชนก็0เคสในหอพักคนงานก็ไม่มีนะครับวันนี้มีเคสนำเข้า2รายครับวันนี้ถือว่า เป็นแนวโน้มดีขึ้นครับวันนี้ เหมือนไม่เหมือนวานนะครับเมื่อวาน11ครับ118ครับเมื่อวานครับผม ก็ยังมีอยู่นะครับต้องอยู่ในมาตรการระมัดระวังอยู่เหมือนเดิมครับผมครับเราไปอย่างเร่งด่วนนะครับไปเมืองไทยกันเลยครับไปดูที่เมืองไทยของเราที่ว่าเป็นยังไงครับ ดูจาก รายละเอียดของข้อมูลของศูนย์โควิด-19 นะครับ ข้อมูลของศูนย์โควิด-19 ในเมืองไทยเรานะครับ สำหรับเมืองไทยเราบวก18นะครับ บวก18นี่หมายความว่าครับไม่มีเคสในติดเชื้อภายในประเทศนะครับ18นี้ก็คือ มีผู้เดินทางมาจากต่างประเทศไม่เข้าสถานที่กักกัน1รายนะครับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศไม่เข้าสถานที่กักกัน1รายนะครับ ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ก็17รายนะครับทั้งหมดก็เป็น18นะครับผม และยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดตอนนี้ก็ 4,000 แล้วนะครับ 4,000 กับ 26 รายนะครับ แล้วก็ยอดผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วก็ 3,822 รายครับผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ก็ในเมืองไทยนะครับยังรักษาอยู่ตอนนี้ก็144รายนะครับ ครับผม ยอดผู้เสียชีวิตก็60รายครับ60รายเท่าเดิมไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ โอเคครับเราไปต่อที่มาเลเซียกันเลยนะครับ สำหรับมาเลเซียประจำวันที่2ก็2 ธันวาคม 2563 ก็โอเคนะครับลดลงมาบ้างครับเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับเมื่อวานนี้ตกไป 1,400 1,500 นะครับเมื่อวานนี้เยอะนะครับ สำหรับวันที่1นะครับพันมา 3-4 วัน 5 วันแล้วครับพันกว่าๆนะครับ แต่วันนี้851ครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเฉพาะผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันที่2 ธันวาคม 2563 นะครับ851รายครับผมแล้วก็ผู้ป่วยที่รักษาหายออกกลับบ้านนะครับได้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านก็658รายนะครับ ผู้เสียชีวิตก็มีเสียชีวิตเพิ่มเฉพาะวันนี้2รายนะครับเสียชีวิตเพิ่ม2รายครับผม ติดเชื้อสะสมทั้งหมดตอนนี้ 68,000 แล้วนะครับผม 68,000 กับ 20 รายครับ 68,000 กับ 20 รายครับยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะครับสำหรับที่รักษาหายดีแล้วก็ 56,969 ครับ 56,969 รายนะครับ ที่รักษาหายครับในมาเลเซียนะครับ ยังรักษาตัวอยู่ตอนนี้ก็ 10,000 กับ 686 รายครับ เฉพาะในห้อง ICU ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ICU 122 รายนะครับในมาเลเซีย ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ที่ 365 รายครับ 365 รายยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับผมครับ สำหรับเฉพาะวันนี้นะครับที่ว่าติดเชื้อทั้งหมดวันนี้ที่ติดเชื้อรายใหม่นะครับ 851 รายนี้ เป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศ 847 ครับ 847 ราย แล้วก็ ผู้ติดเชื้อมาจากต่างประเทศหมายถึงเคสนำเข้า 4 รายครับ รวมทั้งหมดก็เฉพาะวันนี้ 851 ครับ ครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใหม่ที่เข้ามาครับ ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม